ผมใฝ่ฝันที่จะเห็นโรงพยาบาลของรัฐบาลเนี่ย ให้มันดีเท่าโรงพยาบาลเอกชน พี่สงวนอย่างเงี้ยท่านคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้จริงแล้วทุกคนเนี่ยมันควรจะ มีสิทธิ์ ในการได้รับการรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยเท่าเทียมกัน ที่ต่อมาพัฒนากลายมาเป็น30 บาทมาเป็นเรื่องหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย เคยพูดถึงนะว่ามีการไปเสนอพรรคประชาธิปัตย์แต่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ซื้อ ในที่สุดก็มาเจอกับคุณทักษิณ มันก็เลยกลายมาเป็นนโยบายหนึ่งของพรรคไทยรักไทยซึ่งมาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งแรก 2543
โครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคนะคะ ซึ่งตอนนี้แน่นอนว่าเด็กๆรุ่นใหม่ที่เขาเกิดมา เขาอาจจะยังไม่รู้ นะคะ แล้วก็ยังมีคนบางคนบางกลุ่มที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าบิดเบือนข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างมาก อย่างที่บอกว่า 30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ย เป็นของพรรคประชาธิปัตย์เคยไปทำ หรือก็บอกว่าเอ้ยประชาธิปัตย์เป็นคนที่มีแนวคิดว่าจะทำแต่ว่าหมดวาระไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำก็มาเป็นยุคของคุณทักษิณ ข้อเท็จจริงข้อนี้อยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อย
เรื่องนี้จะต้องความจริงเล่าเท้าความเลยว่า <laughs> คือ รุ่นผมเนี่ยเป็นรุ่นที่เป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ย ที่มีความแปลก คือมันเป็นรุ่นช่วงประชาธิปไตยเบ่งบาน 14 ตุลา 166 ตุลา 19 คือคนที่จบแพทย์สมัยก่อนคณะแพทย์เนี่ยมีแพทย์มหิดลนะก็มีรามากับศิริราชนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีแพทย์จุฬา แพทย์เชียงใหม่
อืม
แพทย์ขอนแก่น แพทย์สงขลาเท่านั้นเอง
อืม
ไม่มีที่อื่น สมัยนั้นคณะแพทย์ยังมีแค่นี้ พวกธรรมศาสตร์พวกอะไรต่ออะไรมสวอะไรเนี่ยเพิ่งมาเกิดทีหลังนะ พอหมอจบ6 ปี intern เรียกว่าฝึกงาน1 ปี
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ต้องไปทำงานใช้ทุน
อืม
ทำงานใช้ทุนเนี่ยตอนนั้นหมอจบปีหนึ่งประมาณพันกว่าพันคน ก็มานั่งประชุมกันที่โรงพยาบาลสงฆ์เขาก็จะขึ้นบอร์ดรอบห้องเลย
อืม
โรงพยาบาลจังหวัดแพร่มีโรงพยาบาลไหนว่างกี่คนจังหวัดนั้นจังหวัดนี้มีกี่คน
ค่ะ
หมอสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนรุ่นผมไปเนี่ยจะแย่งกันอยู่ในกรุงเทพ เพ
อืม
ราะเป็นหมอในกรุงเทพมันรวยไง ทำมาหากินได้สตังค์เยอะไปต่างจังหวัดนี่จน
<laughs> ได้
ได้แต่เงินเดือนสมัยนั้นเรียนจบเงินเดือน 1,800 นะ เงินเดือนราชการเนี่ยอยู่เวรได้คืนละ200
อืม อ๋อเหมือนแม่กิฟเลย แม่กิฟก็เป็นพยาบาลศิริราช
ฮะ ฮะ นะ
เออ
ทีนี้เนี่ยรุ่นพวกผมเนี่ยมันเป็นรุ่นประชาธิปไตยปรากฏว่าแย่งกันไปทำงานต่างจังหวัดครับ
อื
เวลาสมมติแย่งกันจังหวัดไหนถ้าเกินตำแหน่งที่มีก็จะจับฉลาก
ค่ะ
ให้ปรากฏว่า คนที่ตกรอบไม่ได้ต่างจังหวัดเนี่ย ต้องยอมกล้ำกลืนมาอยู่แถวๆกรุงเทพ
อืม
ด้วยความเสียใจเพราะทุกคนอยากไปทำงานต่างจังหวัดอยากไปรับใช้ประชาชน
อืม
พี่สงวนก็เป็นคนหนึ่งสงวน นิตยารัมภ์พงศ์เป็นคนหนึ่ง ในพวกนี้เป็นรุ่นพี่ผม2 ปี ท่านเป็นหมอนักอุดมการณ์แล้วตอนเป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ยตอนนั้นท่านเป็นนายกสโมสรนักศึกษามหาลัยมหิดลด้วยก็ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยก็มีความคิดเรื่องเพื่อประชาชนอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
พอจบมาท่านก็ไปทำงาน ต่างจังหวัด
ค่ะ
นะก็เป็นแพทย์ชนบทมาตลอด แล้วพวกนี้นอกจากทำงานแล้ว เป็นคนเก่งพี่สงวนอย่างเงี้ยท่านคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็คิดว่าทำยังไงที่จะให้ คนยากคนจนเนี่ยได้รับ บริการที่ดี
อืม
สมัยก่อนนี่ลงไปโรงพยาบาลจังหวัดต้องเสียเงินนะ ยกเว้นข้าราชการเบิกได้เป็นโรงพยาบาลรัฐจริงแต่ต้องเสียเงิน
อืม อ่ะฮะ
ถ้าคุณจนจริงๆไม่มีตังค์เนี่ย พอห้องยาคิดบอกแกจ่ายสตังค์50 บาทคนไข้บอกไม่มีอ้าวส่งตัวไปพบหน่วยสังคมสงเคราะห์
อืม
สังคมสงเคราะห์ก็จะมานั่งซักก็ คุณทำงานอะไรบ้านอยู่ที่ไหนจนจริงไหมทำไม50 บาทไม่มี เอาวันนี้จ่าย20 บาทได้ไหมวันหลังมีค่อยมาจ่ายอีกสมัยก่อนเงิน50
อืม
บาทมีค่านะ
ตอนนี้ก็มี
ตอนนี้ก็ยังมี นะ
<laughs>
ก็เป็นอย่างนี้เขาเรียกสังคมสงเคราะห์แล้วก็ต่อมาก็เหมือนสมัยต่อมาก็มีการเขาเรียกออกบัตรสงเคราะห์ คือแทนที่จะต้องมานั่งซักประวัติคนทำบัตรสงเคราะห์ไว้เลยถ้าสมมติไปโรงพยาบาลเอาบัตรนี้ไปยื่นเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องเสียตังค์
อืม ค่ะ
นะมันก็มีบัตรผู้มีรายได้น้อยเรียกอะไรทำนองเนี้ยพี่สงวนก็คิดบอกให้มันไม่ใช่จริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมันควรจะ มีสิทธิ์ ในการได้รับการรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยเท่าเทียมกัน ท่านก็คิดเนี่ยเรื่องโครงการที่ต่อมาพัฒนากลายมาเป็น30
ค่ะ
บาทมาเป็นเรื่องหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยนะฮะ ก็จริงๆก็มีหลายคนนะช่วยกันคิด ก็ แต่พี่สงวนนี่เป็นกำลังหลักพอคิดเสร็จท่านก็ไม่ได้เก็บไว้เฉยๆก็ไปเสนอพรรคการเมืองหลายพรรค
ค่ะ
รวมทั้งพรรคประชาธิปัตย์ด้วย
อืม
เคยพูดถึงนะว่ามีการไปเสนอพรรคประชาธิปัตย์แต่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ซื้อ
ค่ะ เพราะ
ไม่เอาก็อาจจะไม่เห็นด้วยไงเห็นว่าเป็นโครงการที่มันในฝันมันเป็นไปไม่ได้
อืม
หรืออะไรก็ตามนะฮะ ก็ในที่สุดก็มาเจอกับ คุณทักษิณ
ค่ะ
แล้วคุณทักษิณก็ รับประเด็นเนี้ย มันก็เลยกลายเป็น เมื่อตั้งพรรคไทยไทยรักไทยขึ้นมามันก็เลยกลายมาเป็นนโยบายหนึ่งของพรรคไทยรักไทยซึ่งมาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งแรก 2543 ร่วมกับเรื่อง1ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ 30 บาทรักษาทุกโรค
อือฮึ อือฮึ
กองทุนหมู่บ้าน
อืม
อะไรเงี้ยมันก็เป็น
นโยบาย
นโยบายสำคัญของไทยรักไทยซึ่งทำให้ไทยรักไทยประสบชัยชนะในการเลือกตั้งแล้วก็ เอามาใช้ ซึ่งในวันแถลงนโยบายวันที่รัฐบาลไทยรักไทยนายกทักษิณ เข้ารับตำแหน่งแถลงนโยบายต่อสภาเป็นครั้งแรกนะ
ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์ก็ยังลุกขึ้นยืนอภิปรายเลยบอกไม่เห็นด้วยกับ30 บาทรักษาทุกโรคนะเป็นไปไม่ได้มีจุดอ่อนอย่างนั้นอย่างนี้เงินไม่พอต้องใช้เงินอะไรต่ออะไรก็ร่ายยาวก็ยังแสดงให้เห็นชัดเจนถึงสมัยนั้นว่า
อืม อืม
คุณอภิสิทธิ์เองประชาธิปัตย์เองของตอนนั้นคุณ ผมไม่แน่ใจว่า
คุณชวนหรือเปล่าคะ
คุณชวนหรือคุณบัญญัติเป็นหัวหน้าพรรคนะฮะตอนนั้น
ตอนนั้นเหมือนจะเป็นคุณชวน
นะฮะก็ ในประชาธิปัตย์ก็ยังค้านไม่เห็นด้วยตลอดนะฮะ
อืม
แล้วก็แต่ในเมื่อเอามาใช้แล้วเนี่ยในที่สุดมันก็ประสบ ผลสำเร็จก็ต้องยกเครดิตให้
อืม
พี่หมอสงวนนิตยารัมภ์พงศ์ซึ่งตอนนี้ท่านเสียไปแล้วนะฮะแล้วก็ ท่านนายกทักษิณ นะฮะคุณหมอพรหมินทร์คุณหมอสุรพงษ์แล้วก็อีก หลายๆท่านที่ช่วยกันผลักดันมา
ก็คือจริงๆแล้วจะเราคงจะพูดว่าเป็นของคุณทักษิณไม่ได้จริงๆแล้วน่าจะเป็นของรัฐบาลเป็นนโยบายของรัฐบาล
แต่คิดโดยพรรคไทยรักไทย
อ่า
นำคิดโดยต้นกำเนิดมาจากคุณหมอสงวนนิตยารัมภ์พงศ์แล้วก็
ดำเนินงาน
ดำเนินงานสานต่อโดยพรรค
พรรคไทยรักไทย
ไทยรักไทย ครับ
ซึ่งตอนนั้นคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ว่าง่ายๆคุณทักษิณก็เอาโครงการตรงนี้แหละเอามาเป็นการหาเสียง
ฮะ
แล้วก็สัญญากับประชาชนว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลคือเราจะทำให้ประชาชน
จะทำ ฮะ
แล้วก็ได้จริงๆแล้วก็เลยสานต่อนโยบายนี้มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้30
ก็ได้จริงๆ
บาทรักษาทุกโรคก็ยังมีอยู่
ครับแต่ผมเองผมยังคิดว่า ถ้าผมมีอำนาจหน้าที่นะผมจะสามารถต่อยอดแล้วก็ทำระบบให้ดีกว่านี้ได้อีก
อืม
หนึ่งก็คือว่าตอนนี้รักษาฟรีจริงแต่ถ้าเราไปดูใน ต่างจังหวัดหรืออะไรเนี่ยโรงพยาบาลก็ยังอยู่ในสภาพที่ไม่ดีนัก
ค่ะ
คนไข้แต่ละเตียงเนี่ยที่นอนเตียงชิดกันชิดกันระหว่างเตียงก็ยังต้องมีญาติ
อืม
มาปูเสื่อนอน
อืม
เพื่อเฝ้า เพราะแพทย์พยาบาลที่ดูแลเนี่ย ยังไม่เพียงพอ เตียงก็ไม่พอล้นออกมานอนนอกลิฟต์ ผมไม่ได้หมายความผมจะ สร้างโรงพยาบาลให้มากขึ้นเตียงมากขึ้นนะแต่เราจะไปป้องกันโรค
อืม
ไปทำให้เขามีสุขภาพดีก็จะเจ็บป่วยน้อยลงก็จะต้องไม่ต้องมาเข้าโรงพยาบาลมากขึ้นนั่นแหละคือสิ่งที่ ควรทำอย่างเป็นที่สุดแต่ในสภาพที่โรงพยาบาลที่มีอยู่ก็ต้องทำสภาพให้ดีกว่านี้ผมใฝ่ฝันนะเมื่อ
ค่ะ
เสาร์ที่แล้วผมไปโรงพยาบาลกรุงเทพ
ค่ะ
ไปหาหมอรุ่นน้องหมอรุ่นน้องผมเป็นหมอ โรคกระดูกเป็นหมอกีฬาผมเล่นกีฬาแล้วก็ชอบเล่นเทนนิส ก็ตอนนั้นเล่นเทนนิสแล้วเข่ามันบิด
อืม
นะฮะก็เลยไปคุยครับ ตอนเดินลงมาจาก ตึก นะผ่านล็อบบี้ มันเหมือนล็อบบี้โรงแรมนะคนที่นั่งรอจ่ายเงินนั่งรอนั่นโน่นนี่เนี่ยเหมือนนั่งรออยู่ในล็อบบี้โรงแรมแล้วก็มีเวทีเล็กๆบนเวทีมีเปียโน
ค่ะ
มีคนมานั่งเล่น เปียโนมืออาชีพเลยนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งสีไวโอลินอีกคนหนึ่งเล่นเบสอีกคนหนึ่งเป่าคลาริเนตโอ้โห
อ๋อ
มันเป็นบรรยากาศผมยังไปนั่งฟังอยู่ตั้งนานนั่งฟังอยู่ชั่วโมงหนึ่งฮะมีคุยกับนักดนตรีแล้วก็ยัง คุยเล่นสนุกกับนักดนตรีขอบคุณนะว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะถือ เอาข้าวมานั่งกินแล้วฟังคุณเลย <laughs> เล่นดนตรีไปเลยนะ
เหมือนโรงแรม
ผมใฝ่ฝันที่จะเห็นโรงพยาบาลของรัฐบาลเนี่ย ให้มันดีเท่าโรงพยาบาลเอกชน
โอ้โหน่าจะยาก
นะผมให้ผมเป็นนะผมทำให้ดู ขอเป็นนายกแล้วผมจะทำให้ดู
โอ้โหจะลงไหมคะเดี๋ยวจะเลือกเลยอีกหนึ่งเสียง
<laughs> นะผมเชื่อว่าทำได้ทำไมคนเราเจ็บป่วยทั้งทีหรือวาระสุดท้ายของชีวิตคือถ้ากรณีที่หมายถึงว่าคุณจะต้องเสียชีวิตนะ
ค่ะ
คุณเป็นโรคที่รักษาไม่หายหรือว่าเป็นระยะสุดท้ายของชีวิตเนี่ย ให้เขา อยู
ผ่อน่คลาย
ใช้มีอะไรไปจากไปอย่างมีความสุขได้ไหม
ใช่
ผมว่าสักครั้งในชีวิตที่ หรือว่าเจ็บป่วยเนี่ยให้เขาโอ้มานอนแล้วมีความสุขกลับไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีกว่าคุณไปสร้างถนนปีหนึ่งเป็นแสนล้าน หรือว่าไปซื้อรถถัง
ได้มาก่อนไวรัสได้มาก่อนวัคซีนอีก
เออ เอาซื้อรถถังไปยิงโควิด นะมีคนแซวกัน
เราจะทำสงคราม
อะไรเงี้ยทำไมเราไม่คิดว่าเฮ้ยทำไมให้ประชาชนมีสุขภาพดีนะให้แข็งแรงมีกีฬาเล่นไม่เจ็บไม่ป่วย
อืม
หรือว่าถ้าเจ็บป่วยด้วยโรคที่รักษาไม่หายจริงๆเป็นมะเร็งหรืออะไรให้คุณมีชีวิตช่วงสุดท้ายที่แบบ ให้มีความสุขที่สุด
อืม ให้บันเทิงสักนิดนึงให้มีความสุขผ่อนคลาย
ให้มีความสุข นะแล้วก็จากไปอย่างสงบ นี่คือความใฝ่ฝันผมเชื่อว่าทำได้ใน30 บาทในยุคผมจะเป็นยังไง
รอเลย
รอเลยนะ
รอเลยค่ะนี่กำลังรอเลยแล้วแบบหมอลงนะคะ
<laughs>
<laughs> จะเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะเลือก
ครับผม
เพราะว่าเราเชื่อว่า30 บาทมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์จริงๆถ้าไม่งั้นคงไม่อยู่จนถึงทุกวันนี้
ครับ ครับ
แล้วก็คิดว่าน่าจะอยู่ต่อไปนะถ้าเกิดว่าไม่โดนใครเอาออกไปหรือเปลี่ยนชื่อไปซะก่อน
ครับผม
<laughs> ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ที่ทุกคนยังเข้าใจผิด เรื่องของ IMF ที่เราเนี่ย ไปกู้เขามาแล้วเราก็มีการใช้หนี้
ครับ
นะคะซึ่ง กิฟจำได้ตอนนั้นคือกิฟเหมือนเพิ่งยังเป็นนักศึกษาอยู่แล้วตอนนั้นนี่คือ IMF เนี่ยเราสามารถใช้หนี้ก่อนได้สำเร็จก่อนเวลาก็จะมีคนมาบอกว่าไม่ใช่ คุณชวนเป็นคนใช้หนี้ ไม่ใช่รัฐบาลของคุณทักษิณ อยากให้คุณหมอชี้แจงข้อเท็จจริงข้อนี้
คืองี้ตอนปี 2539 เนี่ย
ค่ะ
เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะโอ้โหตอนนั้นนี่แบบคือ
แย่มาก
เราไป ผมเล่าให้ฟัง ส้นๆนิดหนึ่งนะ
ได้เลยัค่ะ ได้เลยค่ะ
จะได้สนุกสนุกเพราะว่าบางคนที่เกิดไม่ทันหรือว่าโตไม่ทันเนี่ยจะได้เข้าใจ สมัยนั้นเนี่ยดอกเบี้ย ที่ อเมริกาหรือที่ยุโรปเนี่ยมันถูกมาก1 หรือ 2%เหมือนกับที่ไทยสมัยเนี่ย
อืม ค่ะ
แต่ดอกเบี้ยของเมืองไทยเนี่ยตอนนั้นดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์นี่10%นะ
อืม
และถ้าเงินกู้เนี่ย14-15%
อือหือ
ทีนี้ ผมอยากรวยผมทำไมผมกู้เงินที่อเมริกา
ค่ะ
เสียดอกเบี้ยเขากี่เปอร์เซ็นต์ฮะเปอร์เซ็นต์หนึ่ง2%แล้วเอามาปล่อยที่เมืองไทย15%ได้กำไรไหมฮะ
ได้เยอะเลย
มหาศาลเลย มันก็เกิด ไอ้เรื่องการเอาเงินต่างประเทศเงินนอกเข้ามาในเมืองไทยนะแล้วรวมทั้งมันมีจอร์จโซรอสที่มาเล่นเรื่องค่าเงินเรื่องอะไรด้วยสองอย่างแต่ตรงนั้นผมไม่ไปพูดถึงว่ามันจะซับซ้อนขึ้นไปอีกทีนี้พอเงินเข้ามาในเมืองไทยเยอะทำไงครับ
ค่ะ
ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเอาไปซื้อที่
อืม
สมมุติผมกู้เงินได้เนี่ย ที่ผมซื้อไร่ละหมื่น
ค่ะ
ซื้อมาเสร็จผมก็ประกาศขายไร่ละ20,000คนก็เริ่มแตกตื่นเฮ้ยซื้อแล้วมันไม่ทันไรขายได้ไหมก็ซื้อ20,000ไปขาย30,000คนมาซื้อ30,000ไปขาย40,000ปั่นราคา
อืม
พอสุดท้าย พอถึงไร่ละแสน มันแพงเกินไปแล้วไม่มีใครมาซื้อต่อแล้วไอ้คนสุดท้ายที่ติดมือตายแล้วก็ไม่มีเงินส่งธนาคาร
อืม
พอไม่มีเงินส่งธนาคารธนาคารก็กลายเป็นหนี้เสียนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
ธนาคารหรือสถาบันการเงินที่กู้เงินต่างประเทศเข้ามาคราวนี้ก็ไม่มีเงินใช้หนี้ต่างประเทศ มันก็เป็นลูกโซ่อันนี้ผมพยายามทำเรื่องให้ง่ายๆนะแต่ความจริงมันเยอะกว่านั้นอีกใช่ไหมไม่มี
อ่า ค่ะ
มันก็เลยเกิดวิกฤตการเงินกลายเป็นพอไม่มีเงินเขาก็เรียกหนี้คืน แล้วก็เรื่องเขาก็ซื้อเงินบาทขายเงินบาททำให้ค่าเงินบาทตกด้วยสมัยก่อนดอลลาร์หนึ่ง20 บาท
ค่ะ
มันค่อยๆตกเป็น25 30 40 50 60เป็นดอลลาร์50 บาทตอนนั้นนะที่ผมจำได้ต่ำที่สุด
อืม
นะมันก็เละสิครับตอนผมกู้เงินสมมุติผมกู้เงิน อเมริกาเข้ามา ล้านเหรียญ เป็นเงินไทยตอนกู้เข้ามาคือ20 ล้านบาท อยู่ดีๆกลายเป็นหนี้50 ล้านบาท
อื
แล้วผมจะเอาโดยจากค่าเงินที่ตกแล้วผมจะเอาที่ไหนไปใช้อะฮะ
ม อืม
บริษัทอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ๆตอนนั้น คุณอนันต์อัศวโภคินเนี่ยแลนด์เฮาส์ยังเล่าให้ฟังเลยบอกเฮ้ยอยู่ดีๆเนี่ย หนี้เพิ่มเป็นหมื่นล้านเลย
โอ้
นะฮะแล้วทำไงมันก็เลย ตอนนั้น ก็เมืองก็เละแล้วเมืองไทยเนี่ยสมัยก่อนเรามีเขาเรียกบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์
อ่าฮะ
สามารถปล่อยกู้เหมือนกับธนาคารเนี่ยเป็นคล้ายๆธนาคารเพียงแต่เรียกมันมีหลักการที่แตกต่างกันอาจจะระเบียบที่แตกต่างกันก็เลยเป็นแค่บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์สามารถปล่อยกู้ได้รับฝากเงินได้
ค่ะ
ปิดไป 30-40 แห่ง
อืม
เป็นลูกระนาดเลย เจ๊งกันหมดใช่ไหมพอเมืองไทยเราไม่สามารถมีเงินใช้หนี้ต่างประเทศค่าเงินตกไปทุกทีก็ต้องยอมให้ IMF เข้ามาช่วยเขาก็เราให้เรากู้เงินมาเป็นหมื่นเป็นแสนล้านอะไรเนี่ยผมจำตัวเลขไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ส่งผู้เชี่ยวชาญ มาวางระบบการเงินให้ทรัพย์สินหนี้สินทั้งหลายเนี่ย ก็เอามา ขายหนี้ถูกๆแล้วก็เอาบริษัทอเมริกาเข้ามาซื้อหนี้แพงๆไม่ใช่เอาซื้อหนี้ถูกๆเนี่ย เอาไปขายสมมุติว่าผมเป็นหนี้ บริษัทเงินทุนที่ถูกปิดเนี่ย1,000 ล้านก็มีบริษัทฝรั่งเข้ามาซื้อหนี้ของไอ้บริษัทเงินทุนเนี่ย1,000
บริษัทที่ถูกปิด
ล้านบอกว่าให้คุณ100 ล้านนะ
อืม
แล้วก็ยกหนี้ผมกะขอเป็นเจ้าหนี้แทนนะแล้วก็มาเจรจากับลูกหนี้อีกทีหนึ่งบอกว่าเฮ้ย ไอ้ที่เป็นหนี้1,000 ล้านเนี่ย ลดให้เหลือ500 ล้าน
อืม
ตัวเองซื้อหนี้100 ล้านแต่ขาย500 ล้านคือเล่นกันอย่างเงี้ย นึกออกไหมฮะประเทศไทยก็เจ๊งแล้วตอนนั้นก็มีข่าวนะว่า รัฐมนตรีของพรรคการเมืองซึ่งเป็นรัฐบาลในสมัยนั้นเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยจากการเนื่องเนี่ยยอมให้ต่างประเทศซื้อหนี้ถูกๆแล้วก็เอากลับมาขายคนไทยแพงๆเนี่ย
อืม อืม
โดยที่ฝรั่งได้แล้วก็แบ่งเศษๆให้คนเกี่ยวข้องด้วย เมืองไทยตอนนั้นระบบการเงิน มันเจ๊งหมดเราก็เลยเป็นหนี้ IMF แล้วก็ต้องผ่อนใช้ก็ต้องจัดงบประมาณแผ่นดินทุกปีทุกปี แล้วตอนนั้นรัฐบาลคุณชวนสองก็เข้ามาบริหารประเทศก็เริ่มใช้ตั้งแต่ชวนสองแต่ใช้ยังไม่หมดนะเพิ่งใช้ได้2
ค่ะ
ปีหรือ3 ปีก็ยุบสภามันหมดสมัยสภาหมดสมัย
อืม ค่ะ
รัฐบาล ไทยรักไทยก็ชนะเลือกตั้งเข้ามาก็ใช้หนี้ต่อ นะ
อืม
คงบอกไม่ได้หรอกว่าพรรคใดพรรคหนึ่งใช้หรืออะไรก็ทั้งสองรัฐบาลใช้แต่มาจบ ในรัฐบาลคุณทักษิณแล้วก็
ค่ะ
คุณทักษิณสามารถใช้หนี้ก่อนกำหนดเวลา
อืม
ก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถว่าสามารถหาเงินมาแล้วก็ใช้ก่อนกำหนดเวลาได้
คือบางคนก็ยังเข้าใจผิดว่าใช้เงินส่วนตัวหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เงินงบประมาณแผ่นดินนะก็คือเงินภาษีอากรเนี่ย
อืม
ก็จัดก็เหมือนตอนนี้ที่เราเป็นหนี้อยู่ กี่ล้านล้านนะ8 ล้านล้านนะ
ตอนนี้นี่น่าจะต้องใช้กันอีกประมาณ7
มันเยอะจนผมจำไม่ได้แล้ว 80 ปี
ชั่วโคตร
นะก็เนี่ยก็ต้องตั้งงบประมาณทุกปีฮะว่าปีหนึ่งเขาก็จะมี
ค่ะ
หลักนะฮะว่างบประมาณแผ่นดินเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยสามารถตั้งงบประมาณใช้หนี้ได้ไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ของงบประมาณนะอย่างปีนี้ก็อาจจะตั้งไว้สมมุตินะฮะ
อืม ค่ะ
200,000 ล้านเป็นดอกเบี้ยซะแสนกว่าล้าน เป็นเงินต้น 7-8 หมื่นล้านอะไรเงี้ยเพื่อให้มันลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ก็คงประมาณ80 ปีฮะเรา ก็คงไม่ได้เห็นวันที่ใช้หมดอะ
ไม่น่าจะเห็น
ไม่น่าจะเห็น
น่าจะตายก่อน
ครับ
ก็คือจริงๆว่าง่ายๆเรื่องของการใช้หนี้ IMF ก็คือทางรัฐบาลของประชาธิปัตย์เนี่ย ในสมัยนั้นของพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ใช้แหละเพราะว่าเขายังอยู่ในวาระที่มันเป็นภาระจำยอมที่ต้องใช้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ฮะ ฮะ
พอเปลี่ยนพรรค ในที่เป็นรัฐบาลเปลี่ยนรัฐบาลไปพรรคไทยรักไทยในตอนนั้น
เปลี่ยนรัฐบาล ฮะ ฮะ มาเป็นรัฐบาลก็ใช้หนี้ต่อ
ก็ เป็นรัฐบาลก็ต้องใช้หนี้กันต่อไปเพียงแต่ว่า
ครับ
วิสัยทัศน์มุมมองมากกว่าที่เราสนใจ
ฮะ
ว่าเขาใช้วิธียังไงไม่ใช่คือกิ๊บเชื่อว่าไม่ใช่แค่การจัดสรรเงินงบประมาณแต่คิดว่าเป็นวิสัยทัศน์มุมมอง ว่าเอ้ยเราจะหาเงินเข้าประเทศยังไงเพื่อให้ได้มีเงินมากพอที่มันจะไม่ไปเบียดเบียนเรื่องของภาษีประชาชน
ครับ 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 ครับ
แล้วก็เอามาเป็นส่วนหนึ่ง เพราะตอนนั้นกิ๊บจำได้ว่าเป็น ไทยเที่ยวไทยป่ะคะ ตอนนั้นเปิดการท่องเที่ยวแล้วก็มีของโอท็อปหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เขาผลักดัน
มันหลายอย่างที่คืออย่างนี้ฮะพอถ้าเราบริหารประเทศได้ดี เศรษฐกิจดีมันก็เก็บภาษีได้มากขึ้น
ใช่
เราก็เอาภาษี มานอกจากมาบริหารประเทศแล้วเนี่ยก็มาใช้หนี้ได้มากขึ้นมากขึ้นซึ่งสามารถใช้หนี้ได้ก่อนกำหนด
อืม ใช่
นะอย่างสมัยนี้นายกทักษิณสมัยนั้นเนี่ยเรามีการรับจำนำข้าวตอนนั้นรัฐมนตรีอดิศัยโพธารามิกเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ผมเป็นเลขารัฐมนตรีพาณิชย์
อืม ค่ะ ค่ะ
เราสามารถรับจำนำข้าวผมยกตัวอย่างตัวเลขกลมๆนะ รับจำนำจากชาวนาตันละหมื่นแต่เราสามารถขายออกได้ตันละ12,000 ได้กำไรอีกแล้ว2,000เนี่ย
ค่ะ อืม
เราเรียกเกษตรกรมารับเงินเพิ่ม
อืม
คือถ้านายกถ้ารัฐมนตรี มีความสามารถ ไม่คอร์รัป
ค่ะ
ก็ ทุกอย่างมันก็ไปได้สวยสมัยนั้นเรารับจำนำข้าวก็กำไรรับจำนำมันสำปะหลังก็กำไร ครับ